ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับตอนเช้าๆนะครับ ตอนเช้าๆมาดู รายงานสภาพอากาศกันนิดนึงครับ มาดูภาพใหญ่เลยครับนะว่าครับวันนี้โอ้โห <laughs> พายุนะมินดูนะครับมินดูนะครับ ยังอยู่เฉียดเล่นงานญี่ปุ่นแล้วครับเราเลื่อนมานิดนึงนะครับนี่ พายุมินดูนะครับลูกใหญ่เลยนะครับขยายขนาดขึ้นนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้เกาะญี่ปุ่นนิดเดียวเองนะครับนี่นะครับ <laughs> โอ้โห นี่ นะครับหมุนๆอยู่ขนาดใหญ่ เราวัดความเร็วลมดูนิดนึงดูตามสีน่าจะนะครับนี่นะครับอยู่ที่94กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับนี่สีที่สูงสุดนะตรงกลางก็น่าจะ น้อยหน่อยนะครับนี่ เป็นธรรมดาครับตรงกลางก็เรียกว่าดูดอากาศขึ้นไปนะครับ94 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยน่าจะ ถือว่าอยู่ในคลาสที่1นะครับ ก็คือระดับความรุนแรงและความอันตรายระดับอันตรายนะครับ ของพายุนี้ก็ลดระดับลงจากวันก่อนนะครับ เป็นระดับที่1ก็คือระดับที่1ก็คือความเร็วไม่เกิน96กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ลดระดับลงแต่ว่า ก็ยังถือว่า ไม่หายไปง่ายๆนะครับเพราะว่ายังไม่ขึ้นฝั่งนะครับ นะ ก็ ความเร็วก็จะอยู่ระดับนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับเรามาดู ประมาณการครับว่า พายุนี้จะเคลื่อนที่ไปยังไงนะครับ เรามาดูแอนิเมชันกันนิดนึงครับอ๋อครับเขาจะเคลื่อนที่ขึ้นทางไปทางตะวันออกเฉียงเหนือครับ ดีครับที่ไม่พาดผ่านเกาะ ญี่ปุ่นนะครับประเทศญี่ปุ่นนะครับ นี่นะครับ เมื่อวันอาทิตย์นะครับก็จะหนีจากประเทศญี่ปุ่นแล้วครับ นะ ขึ้นไปสู่ ด้านทิศเหนือนะครับด้านทิศเหนือ ซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแปลกนิดนึงนะครับ โดยปกตินะครับพายุแถบนี้นะครับ ก็จะวิ่งเข้าผ่านเกาะญี่ปุ่นขึ้นฝั่งนะครับ แต่นี่ วิ่งอ้อมมานะ พายุลูกนี้นะครับ เส้นทางเป็นแบบนี้ครับ งงมากนะ เส้นทางเขานี่ <laughs> นะครับ ก็คือ มาเยี่ยมญี่ปุ่นนิดนึงแล้วก็ขึ้นเหนือไป นะครับขึ้นเหนือไปเลยนะครับ แต่ว่านะลักษณะเช่นนี้ ก็มีเนื่องจากว่าเป็นพายุลูกใหญ่นะครับ ก็อาจจะมีผลต่อสภาพอากาศของโลกบ้างนะครับ แต่ว่าประเทศไทยอยู่ไกลมากเลยนะครับ คาดว่าไม่มีผลกระทบนะครับ เนื่องจากว่าทำไมไม่มีผลกระทบว่าโดยปกติถ้าพายุไหนมีผลกระทบเนี่ยมวลของลมนะครับจะถูกดูดเข้าไปแต่อันนี้นะครับทิศทางลมนะครับ ในทะเลจีนใต้นี่นะครับ เข้ามาอย่างนี้นะครับหนีพายุออกมาแล้วก็ เข้ามา เฉียดเวียดนามแล้วก็ขึ้นฝั่งที่ฮานอยนะครับด้านส่วนหนึ่งก็ผ่านเกาะไหหลำขึ้นมานะครับ ขึ้นสู่ประเทศจีนที่ยูหลินนะครับนี่นะครับ <coughs> มาดูประเทศไทยกันชัดๆนะครับ ประเทศไทยกันชัดๆเลย นะเราจะเห็นว่าโอ้ลมสงบเรามาวัดลมจากภาพใหญ่กันนะครับ วัดลมดูว่าจะเป็นยังไงครับ ความเร็วลมประมาณนี้เดียวครับเนี่ยต่ำ10นะครับ ต่ำกว่า10กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ทิศทางค่อนข้าง ไม่แน่นอนนะครับ เพราะว่าลมมันเบานั่นเอง <laughs> วัดยากมากนะครับ ลมเบาก็ทิศทางไม่แน่นอน ลมเบาๆอย่างนี้เราต้องดูอะไรครับ ดูความชื้นครับ ดูความชื้นเพื่อ ประเมินต่อนะครับว่า ดูความชื้นนะครับ โอ้นะครับ ความชื้นยังเยอะอยู่นะครับ ลมเบาๆ ความชื้นเยอะๆ ฝนก็ตกนะสิครับนะไม่คือมวลเมฆไม่ถูกพัดไปไหนนะครับ บ่ายๆเย็นๆก็จะต้องตกลงมาแน่นอนเป็นฝน แล้วก็สีนะครับค่อนข้างออก น้ำเงินเข้มๆซะด้วยนะครับ เราวัดดูว่าความชื้นเท่าไหร่ครับ ที่ขอนแก่นครับ โอ้โห 98% นะครับ ที่อุบลราชธานีนะครับก็ 98 นะครับ ที่นครราชสีมาก็ยัง 99 นะครับ กรุงเทพมหานครก็ 99 ที่ กาญจนบุรี 99 ครับ นะครับ ที่จันทบุรีนะครับ โอ้ จันทบุรีก็ 98 นะครับ จันทบุรี ตราดนะครับ ไหนตราดอยู่ตรงไหน ตราดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ 93 นะครับ ในขณะที่ระยองนะครับ ระยองนะครับ 97 ชลบุรีนะครับ ชลบุรีก็ 93 นะครับ ความชื้นเยอะๆอย่างนี้นะครับ ลมเบาๆ ฝนตกอีกแล้วครับท่านนะ ฝนตกแน่นอนนะครับ เรามาดูว่าการตรวจวัดนะครับโดย ดูจากฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าสิครับว่าเป็นยังไงบ้างครับอันนี้คือเสียง ดูจากเสียงฟ้าร้องนะครับ จะเห็นว่านี่เสียง ตรวจวัดฝนจากเสียงฟ้าร้องก็มีอยู่ที่ภาคอีสานตอนกลางๆนะครับแถวขอนแก่นเหมือนเดิมครับ ขอนแก่นติดชัยภูมิก็ นี่นะครับติดทางกาฬสินธุ์นะครับ กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนะครับก็มีฝนตกแล้วครับนี่นะครับเป็นฝนฟ้าคะนองนะมีฟ้าร้องนะครับ นะ ในขณะที่ฟ้าแลบนี่ <laughs> มักจะคู่กันนะครับเพราะว่า <coughs> ก็มีอยู่ที่ภาคอีสานตอนกลางแถวขอนแก่นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนะครับ นี่ก็มีอยู่เหมือนเดิมนะครับมีฟ้าร้องนะครับ อุณหภูมิเป็นไงครับอุณหภูมิโหเย็นสบายครับวันนี้นะครับ อากาศที่วันเสาร์นะครับวันเสาร์บ่าย ช่วงบ่าย3 โมงครับ ซึ่งถือว่าเป็นเวลาที่ร้อนสุดนะครับ ก็ยังเย็นสบายอยู่นะครับที่ขอนแก่นนะครับฝนตกก็29องศาสุรินทร์30องศาครับ ไปดูกาฬสินธุ์บ้างครับ ชัยภูมิ30องศานะครับตรงนี้นะครับนี่นะครับชัยภูมิ30องศามหาสารคามที่พยัคฆภูมิพิสัยก็29องศานะครับร้อยเอ็ดก็29เหมือนกันนะครับ ที่กาฬสินธุ์ก็ยังน่าจะ29อยู่นะครับ ที่เขื่อนลำปาว 29 <laughs> นะครับเขื่อนลำปาวนะครับ เขื่อนลำปาว โอ้สีของอุณหภูมินะครับก็วันนี้อากาศเย็นสบายนะครับ ฝนตกจักๆนะครับช่วงบ่ายฝนตกแน่นอนนะครับแล้วอากาศเย็นสบายนะครับ มาดูเมฆมั่งครับว่าเมฆนะครับเป็นยังไงบ้างวันนี้อากาศจะแจ่มใสไหมนะครับ เมฆนะครับเอา มาดูเมฆจากภาพถ่ายดาวเทียมก่อนครับ ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสแล้วครับวันนี้นะครับดู กราฟนะครับดูแอนิเมชันนะครับ ยกเว้น แถวภาคกลางนะครับ ที่จะมีเมฆหน่อยแถวที่เป็นภูเขาเท่านั้นนะครับนอกนั้นท้องฟ้าแจ่มใสแต่ว่าฝนก็ยังเป็นฝนตกก็ฝนตกอยู่นะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสพอมีแดดบ้างครับ เพราะฉะนั้นพอมีแดดช่วงบ่ายก็ฝนตกนะครับเป็นแบบนั้นไป นะครับ เพราะว่ามีกลุ่มเมฆต่ำนั่นเอง <laughs> นี่ครับสีขาวๆนี่คือเมฆต่ำนะครับ เมฆต่ำๆนะครับก็ปกคลุมอยู่นะครับแล้วก็ช่วงเย็นๆก็จะ รวมตัวกันกลายเป็นฝนนะครับบ่ายๆเย็นๆนะครับ กลายเป็นฝน แต่ จังหวัดที่ติดกับภูเขานะครับไม่เลือกเวลานะครับ นึกอยากตกก็ตกนะครับ เอาแน่เอานอนไม่ได้ภาคเหนือนะครับ ที่เป็นภูเขานะครับตกแน่นอนภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่เป็นภูเขาเลยชัยภูมินะครับ นะก็ตกนครราชสีมานะครับ แถวชายแดนนะครับด้านสุรินทร์นะครับแถวชายแดนติดกับกัมพูชานะครับก็ยังตกเหมือนเดิมนะครับ ส่วนภาคตะวันออกนี่และกรุงเทพมหานครก็ตกแน่นอนครับเพราะว่าดูเมฆแล้วนะครับ กลุ่มเมฆยังขาวๆเรื่อๆ ปกคลุมอยู่นะครับเมฆต่ำซึ่งเป็นเมฆฝนนั่นเองนะครับ เอาละครับวันนี้สรุปว่านะครับอากาศเย็นสบายอยู่นะครับฝนตกก็ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศถึงแม้จะลดระดับความแรงของฝนลงมาแล้วบ้างนะครับเพราะว่าเข้าเดือนตุลาคมแล้วครับวันนี้วันที่2ตุลาคมนะครับ ก็ทำให้ เป็นช่วงปลายฝนแล้วครับค่อยๆลดลงลดลงลดลงก็หวังว่านะครับ หวังว่าประมาณกลางเดือนนี้ฝนก็น่าจะทิ้งช่วงหมดไปนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยครับ